กินแล้ว
ล่าสุดคุณลุงมาแล้วนะฮะ วัน
เวลาเนาะ ลากกระเป๋างัวเนาะ
นี่คุณลุงนะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีแล้วนี่นั่ง
เออ อันนี้ร้านบ่
อะไรนี่ล่ะ
โอ้
อะไรเนาะ
เออโอ้ร้านหน้าตาดีเนาะเป็นตาฮักเนาะเออ ได้แม่เนาะ เอองามคือแม่เนาะ โอ้แจ๋ว ฮะผมติดมาจากพี่เอก
เข้าเรื่อง
อ่ะเข้าเรื่องมาลาลามานี่ลามา นำกันมามานี่มานี่มานี่มายกซอยกันมา
อายุยัง
มานี่รถนะ
ยกยังเหรอ
มานี่นะ
เดี๋ยว
อะไรอีกแล้วแอดในมีแต่แนวให้ยก
มีดี
มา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 ลา
โอ้ เจยกข้าวสารครับเอาสาร
โอ้ยจะให้น้องยิงเขา
โอ้โห เอกกี้
พี่เอก
ให้
น้องไปยกอันนู้นน้องไปยก
ลงไปยกกันโน่น
เออครับนี่ครับก็มอบให้เบื้องต้นครับเบื้องต้นก่อนนะครับผม MC เบื้องต้นก่อนนะครับผม
อันนี้สองมันเนาะ
นี่หลังที่สองครับผม เบื้องต้นก่อนนะครับ FC
ไป
ไป
ไปฮะมา นักบอกเอาน้องเพิ่นว่าน้องเพิ่นยกได้ได้พี่
เดี๋ยว
เอาเป็นแฟนได้ไหมเฮ้ย
พี่เอก
เอาตั้งนาน
เอาเงาอีกจังเลยโอ้ยพอแล้ว พี่น้องนะอ่ะ
ใคร
ใส่
เมื่อยนิดๆนะ
เอาปลากระป๋องมาหนู
เอามานี่มาลูกมา
เอาปลากระป๋องมาปลานี่ลูก
นี่ก็เราจะทำการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ FC ท่านนะ มอบ
เอา
สวัสดี FC นะ
บอกแม่
เอา
โอ้
ซ้ายเลยนะครับติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
ท่านนะ
อย่าบังขอเลยไม่เลยล่างข้างล่างเลยข้างล่างข้างล่างข้างล่างอ่ะ
ข้างบนนั่นแหละ
ไม่ข้างบนข้างบนจะบังสินค้า
เอออ่ะ
มันบ่อยู่ได้เฮ้ยพี่น้อง
จับเลย
ถือ
ถือเอาถือเอา
ถือ
นี่หลังนี่หลังพันนี่ก็ได้นี่ยังบังของอ่ะ
ให้ตา
โอ้ยเกินไปไม่ใช่นั่นน่ะ เอาได้อยู่ได้อยู่
มันมีสาระหน่อย
มาทางนี้
ครับผมนี่ก็มอบให้ตามเบื้องต้นครับผม
มันไก่โพดเอามาส่งให้เพิ่นน่ะนะ
จับเลยโอเค
ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
โอเคครับผม
เมื่อนี้ก็มีโอกาสเนาะเมื่อนั้นมาสำรวจเบื้องแล้วนะเบื้องต้นนะครับ ก็ มองให้มองหน้าเฮ็ดให้หน้ากับบ่มีเนาะ
ครับผม
ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญ นะครับ ว่าเราควรที่จะมาช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นครับเบื้องต้น
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ครับผม
พี่ใหญ่คนใต้ไม่ทิ้งกัน
ครับผม
นำข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่า
เบื้องต้น
มาให้เบื้องต้นไปก่อน
ครับผม
นะครับช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ เอออันนี้ก็เป็นข้าวสาร
จะไว้ลง
กระสอบใหญ่นะครับ คือสีพ่อได้กินหลายๆเดือนอยู่
ครับผม
เออให้เพื่อนได้ กินเนาะ
ครับผม
กินแต่ละมื้ออ่ะเป็นธรรมดาของเด็กน้อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไป
อ่ะพวกผมกามาซอยเท่านี้ไปก่อนบรรเทาไปก่อนเนาะ
บรรเทา
เออบรรเทาไปก่อนนะครับ
อยู่กับโจ้สายเลยนะครับ
สไตล์เกไม่ว่าเลยสไตล์เกไม่ว่าเลย
ฟังคำเว้าเนาะนี่เนาะเว้าเนาะ
คุณพ่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เยอะที่นี่บัวครับ
สไตล์ครับสไตล์เกครับสไตล์เกผมชอบสไตล์เกนะ ครับผมแบบ
คนโบราณ
พูดแบบจากใจคือ
แบบนี้แหละครับพี่น้อง FC เนาะ
ฝากติดตาม
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็นะ
สายดีนะครับ
โครงการผู้มอบโอกาสนะคะ จากช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องเนาะก็แนะนำเนาะก็นี่ช่องนัยโพธินะคะ
ครับผมหน้าตาดีที่สุดครับ
เด็กกี้ซียูนะคะ แล้วก็ช่างพงไอเดียชาแนลโจสายลุยบ่าวไทโซ่แล้วก็ช่างนี้ชาแนลนะคะก็รวมกลุ่มกันมาเป็นโครงการผู้มอบโอกาสนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสเพื่อจะเยียวยาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
เบื้องต้น
โจ้สายเลยนะครับ
วันนี้เราก็ได้มอบข้าวสารแล้วก็ปลากระป๋องเนาะนะแล้วก็มาม่าเพื่อที่จะมาบรรเทาความทุกข์เบื้องต้นนะสำหรับชาวบ้านที่ขาดโอกาสเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะพี่ใหญ่คนใต้ไม่ทิ้งกันเนาะที่สนับสนุนโครงการดีๆ ของพวกเราเรื่อยมานะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจ
โอเควันนี้ก็
สู้ๆนะครับสู้ๆด้วยครับผมนะ
อันนี้ให้ผมยกไปไว้
เอาไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงไหน
ได้สิยกไปเอง
อีนางหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นสิแบกอยู่เนาะล่ะเนาะ
หลาคือสีทอดหดแทลูกสุดยอดเลยลูก
นะครับช่องโจ้สายเลยนะครับ
ขยันขันแข็งในทุกท่านเนาะ
นี่นะ
ขี่ซียูก็
อ่ะดูแลกันไปเนาะสู้ๆกันไปเด้อครับ ผมเป็นกำลังใจให้ได้เออ
ปลากระป๋องสองแพ็คข้าวหนึ่งกระสอบแล้วก็
นี่นะ FC เราก็ได้เล็งเห็นเนาะนะครับ เบื้องต้นนะฮะ
ช่วยเหลือเบื้องต้น
ก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะอีโพทำนี่ราคา
ผมกะสีเมื่อแล้วนะบัดนี้ เออ
ครับคุณนะน้ำใจเฮา
ครับผม
เนาะเฮาก็จิตใจ
เออ
เฮาก็จิตใจเฮาก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ครับ
ว่ามั่นใจเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเนาะ
ครับครับนะฮะ
มั่นใจเฮาก็บ่ได้ว่านั่นว่านี่เนาะ
นี่นะ
ขอบคุณหลายๆที่
ซ้ำนี่แหละคำเว้าคำจาเนาะเกียรติหมอเนาะเฮาก็บ่ได้นั่นนี่ดอกเนาะ
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพ่อคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ซื้อไก่ได้ขายอยู่บ่ไก่
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เราก็เป็นไง เห็นบ้านเขาเลยเป็นไงเมื่อกี้นี่สงสารไหมสงสารเนี่ยหลานเขาน่ารักเนาะ
อ่านกินแล้วล่ะ
อืม
อะไรอ่านกินแล้ว
ไม่หรอกไอเดียชอบไหม
อะไร
หลานลูกสาวเขาน่ะฮะน่ารักนะไม่ดูดิ
ผมไปเล่าให้ลูกฟังว่า
นะ อะไรอ่านกินแล้ว
ไปเล่าให้ลูกฟังว่ามีไก่ตัวเล็กๆน่ารักมากพันธุ์เล็กๆพันธุ์อะไรไม่รู้
ไก่เจ๊เหรอ
น่าจะใช่
ไก่ปลาไก่ปลา
ก็เลยอยากซื้อไปฝากลูกก็เลยจะสอบถามคุณลุงว่า ขายอยู่บ่หรือบ่ขายบ่เป็นหยังเอาตามจริง
ขาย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 
บ่เป็นหยัง
อะไรบ่าวไทโซ่
ฮะเอาไปแล้ว
เอากล่องไปใส่อะไรเนี่ย
หรือไปเลยตัวละเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ
คือว่าคือลำใจเนาะ
ครับ
มันว่าเฮาว่า
ครับ
ที่ขายเฮาก็บ่ได้เนาะ
ต้องขาย
คือว่าคือน้ำใจเราเนาะ
อ่า
คือน้ำใจเราเราจึงเอาเมื่อเลี้ยงเนาะเฮาบ่ได้ว่าเนาะก็สิเฮาก็สิให้นำ
โอ้ย
สองโตนี่นั่นนี่นะอ๋อต้องเข้าใจซ้ำนี่ได้
ครับผมครับ
เออ แต่ว่าเรื่องจิตใจเรื่องความน้ำใจนี่เฮาเว้าราคาเฮาเว้าไม่ได้
เออ
ต้องเข้าใจเกียรติตัวนี้เนี่ยเฮาเว้านะ
มาเพิ่นนี้
เออ
เพิ่นให้เจ้าสอง
อ่ะเดี๋ยวผมจะแปลให้
เอาไป
พี่เอกกลับไปที่บ้านเล่าให้ลูกเมียตัวเองฟัง เมียแกน่ารักมาก ใช่ ผมตัดบทแกเลยจะได้ไม่ต้องไปจีบใครอีก แล้วทีนี้ <coughs> ลูกเมียของพี่เอกเนี่ย บอกเฮ้ยไก่อะไรทำไมมันตัวเล็กๆน่ารัก พี่เอกก็เลยถ้าไปรอบหน้าจะซื้อมาฝาก วันนี้ก็เลยมาถึงนะ บ้านหลังนี้แล้ว ก็เลยขอซื้อกับคุณตา คุณตาก็เลยไม่ขาย
ไม่ขาย
มันเป็นน้ำใจ ขนาดเรายังมีน้ำใจ เพิ่นก็เลยว่าตอบแทนด้วยกัน มอบไก่ให้ไม่ขาย แต่ว่ามอบให้
เอาไหมล่ะทีนี้มาด้วยกัน
คนเดียว
สี่ห้าช่องแล้วผมได้คนเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรพวกผมเนี่ย ไม่เหมาะกับการเลี้ยงไก่ เออ พวกผมไม่เหมาะกับการเลี้ยงไก่
เอกมีใจหรือเปล่านะ
เออ อย่าถือบ่อยเนี่ยลังเนี่ยมันไม่ดี เออ
ลุงมีน้ำใจเลยเอกมีน้ำใจหรือเปล่า
เอาบ่ได้ว่า
พวกผมเนี่ยเหมาะกับการเลี้ยงแกะ เออ
ให้ผมสบายมาก
เออ ไป ขออย่างเดียวไม่ใช่กลับไปถึงบ้านแล้วไปต้มกิน เออ
ไก่ตัวนี้
พวกผมมันไม่เหมาะหรอกการเลี้ยงไก่น่ะ เลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรได้อยู่
ต้มไม่อยู่ต้มเลย
อะไรเนี่ย
อ๋อเนาะไก่ต้มไก่แจ้
ไก่แจ้บ่
เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรนี่
รุ่นนี้
นี่นี่นี่
ใช่ละลูกมัน
โอ้คนลูก
บ่โอ้
บัวเจ้าบัว
อันนี้เหรอไก่นี่เหรอที่ว่าน่ารักน่ารักนะ เอาอย่างนี้พี่เอก ถ้าเกิดเลี้ยงและขยายพันธุ์ได้ ผมขอเช่าต่อ
เออ
นาน
เออ โอเคเนาะ
เมียตัวผู้ลูกอยู่บ่เอาแบบที่แบบขยาย
แบบคล้ายๆคือเฮาเว้านี่เนาะคือให้เข้าใจเนาะคือว่าเฮาให้นี่ไก่แม่ตัวหนึงเนาะผู้ตัวหนึง
โอ้
โอ้
เฮาเว้าแบบนี้เนาะ
เยี่ยม
แบ่งกันแบ่งกัน
ก็คือให้ไก่สองผัวเมีย
แบ่งกัน
สองผัวเมียมาให้เจ้า เออเข้าใจ
โอเคครับผม
เพราะว่าเพื่อนจะให้ไก่ตัวผู้กับตัวเมียไปนะ แล้วกลับไปพี่เอกก็จะได้ต้มกินแบบอิ่มเออไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับผม